สวัสดีครับนี่ครับมาพบกับช่องหนุ่มบุรีรัมย์กับสาวนครพนมเนาะ มื้อนี้ ได้ไก่ครับมาหมกใส่หน่อไม้ครับสูตรยายตุ่มครับ แล้วก็ตัวนี้สิเป็นสูตรของหนุ่มบุรีรัมย์ครับสิหมกไก่นะครับใส่ ต้นหอมใบแมงลักแล้วก็ผักชีลาวพี่น้องนี่หมกใบย่อเนาะเอาใบย่อห่อครับพี่น้อง นี่ในถุงนี่กัน
เอาถุงมาเอาถุงมา ถุงไม้แม่สิมาถุงใส่มือนี่นะ
เนาะเขาเอาทับพี่ทับพี่อยู่ใส่
ถ้าพี่ค้นมาเห็นก็เดี๋ยวออกมาเถอะ เดี๋ยวไปเอาทัพพี
อืมเอาทับพี่นี่ครับพี่น้องนี่นมไม่ลำที่ซอย นี่ครับที่ตำพริกแกงอีกแบบหนึ่งกลุ่มของแม่คนตำแล้ว ของนมไม่ลำที่ตำอีกแบบหนึ่ง มาเราเบิ่งตอนพ่นปรุงเนาะพี่น้องเนาะ ขวดบกพริกแล้วครับในตุ่ม ฟิตเนส ของฟิตเนสโยงขางนี่ครับ เป็นสูตรของยายตุ่มเนาะ ใส่ต้นหอมด้วยวะ
ใส่ต้นหอมแล้วก็ใส่ผัก ใบผักอีตูลาวอ่ะ
นั่นนี่อันอยู่ทางใต้ ใส่ไปโรยจังน้อยกำไปนะ งอต้นหอมก็มีอยู่เรียกเอา นี่ครับ
กะทิ
กะทิซื้อมาแล้ว นี่ แต่ตัวนี้นมไม่ร่ำที่ปรุงเองครับตัวนี้คนละสูตร นี่ต้นหอมอ่ะใส่ไปโรยผักอีตูเล่า
อืมใส่ได้ใส่ได้
กับใบแมงลัก หอม ต้องต้องใส่หลายดอกนั้นกินเอาไหม เฮ็ดแซ่บๆคือมันนั่นเด้อ อย่าว่าสิบ่แซ่บ นี่ครับสูตร ของแม่ตุ่มนี่ใส่กะทิแล้วพูดน้ำปลาแดกเครื่องปรุงตั้งเรียงนี่ครับสีห่อใบย่อครับบัดนี้ มีบักพริกหน่วยใส่พร้อมพี่น้องอันนี้นมไม่ร่ำกับสีเฮ็ดหมกไก่แบบสูตรโบราณบ้านเฮานี่ครับใส่ต้นหอม ผักชีลาวใบแมงลักครับนี่ครับแล้วก็สิไปเอาข้าวคั่วมาใส่พี่น้อง นี่สูตรของยายตุ่มครับ
ไปเอาข้าวคั่วมาแม่เออเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปเอาข้าวคั่วก่อน
สีเสร็จแล้ว
ต้องมี
มาพี่น้องสูตรนมไม่ร่ำแล้ว โอ้น้ำยังขึ้นหลายเถอะวะ ใส่เลย สงัด ใจเย็น
มีเครื่อง
คุณย่าไปไหนมาเนี้ย
เครื่องที่ทำ
มีสูตรนมไม่ร่ำอันนั้น อันนั้นสูตรได้ตุ่ม สูตรนี้ว่าใส่กะทิใส่ปลาแดก
นี่มกแต่ไก่บ่
หมกตะไคร้ใส่ ข้าวคั่วมา โอ้ ใส่หลายแซ่บหลาย
โอ
โอ้คือเฮียคักเถอะวะผู้ใดปาดถุงนี่
้ บาทที่นี่แหละนัวค่ะอย่าใส่หลาย เกลืออันนี้
เกลือใส่หน่อยๆใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องเอามา น้ำปลาจังหน่อย นั่นละ แต่นมมีน้ำใส่ซอสเด้อพี่น้องเด้อ ตามด้วยผงนัว พอจบ ข้าว มา คน
เสียงก็อยากดังจักหน่อยพี่น้องเสียง
วันนี้เฮ็ดหน้าบ้านเลยพี่น้องคุณดังเตาถ่านมาแล้ว ปนว่าแม่นมัน อุ่นปนว่าแม่นมันอันสุกแบบบโตตายหรอวะ สิหมกใส่ใบย่อนี่พี่น้องสองอย่างเลย ปรุงเสร็จแล้วพี่น้องเอาเดี๋ยวเอาไว้ตอนหมกพี่น้องเอาไว้ตอนหมก อันนี้ละ มาครับถึงตอนหมกแล้วอันนี้หมกหน่อไม้ นี่ใส่กะทิอันนี้หมกแบบลาวๆบ้านเฮาครับเฮ็ดสองเมนูเลย
สองอย่าง
มา เป็นจั่งใด ใส่ใบย่อครับพี่น้องนี่
หมกใส่ใบยอ
นี่
อะไรฉันไม่นั่งรอแกตั้งนานแกไปอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวก่อนฉันเข้าห้องน้ำอยู่
อ่ะ
อืม แม่มันคุยโทรศัพท์ คนจันทน์ฮิเนาะพี่น้องมันบอกบางทีอะบอกเร็วๆ
ยา พอแล้วมันสิห่อบ่ได้เด้อค่ะ
พี่น้อง
หมกใหญ่โพดบ่ ลองเบิ่งดู อ่ะพี่น้อง
มันคือเปียดจังซี่วะ
มันใหญ่เกินไป
ห่อไม่ย่อพี่น้องบ่เคยห่อจักเที่ย
น้ำนัวออกเลย สิสิได้ไปเอาใบตองมา
บ่ได้ใหญ่โพด พี่น้องใหญ่ ใส่ไก่ตอนเดียวนี่มันซ้ำ แบบใบย่อเฮากินได้พร้อมพี่น้อง
เนี่ยมันยอ
โอ้พี่น้องเอ้ย สิแล้วง่ายบ่ ย่านได้หมกหม้ออยู่นี่ อ่ะเดี๋ยวเอาไหม อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ
มันน้อยใบยอ
อืม อืม สามแผ่นพุ่นแม่
เนี่ย นี่ยังไงเราวางอยู่เนี่ย
อืม นี่พี่น้องเปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศใหม่พี่น้องนี่ ใส่ไปเอาใบตองครับ ใบย่อบ่ผ่านพี่น้องนี่
สวยไหม
สวยนี่นี่
สวยปะ อ่ะ
อันนี้เป็นหมกหน่อไม้พี่น้องนี่โอ้ยนี่ห้องแล้วนี่ครับ ใบย่อบ่ผ่านผุนทานรอดแล้วพี่น้องเออ อืม เลียนี่อยู่นี่ นี่นี่ครับพี่น้องคุณสาวนครพนม เราไปชมตอนนมเวลามาขึ้นเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่ห่อ นี่นี่ โอ้ มาพี่น้องเสร็จแล้วสมบูรณ์นี่หมกหน่อไม้ทางล่าง นี่ มาสิโฟกแล้วอันนี้หมกไก่ใส่ผักอีตู ต้นหอมผักชี
นึกว่าไอ้หัวหน้ามือว่าเพื่อนมันมาส่ง แต่เขามองเขามองไปข้างล่าง
นี่พี่น้อง มา กินได้บ่ได้ เอ๊ะ มา
ก็เห็นรีซอร์เข้าไปก็เห็นเขามองพี่ก็นึกว่าเพื่อนแก
นี่
นี่พี่น้องเตาถ่านเลยตั้งดีๆแม่
เสร็จแล้ว
ตั้งเข้าไปหุ้นตั้งนี่
นี่ เตามันเอียงไปนู่นเสร็จพอแล้ว
ไม่ใช่ทางโน้นโอเคพี่น้อง
นี่เสร็จแล้วพี่น้องไปเราไปชมตอนกินเลยเก็บก่อน สวัสดีครับพี่น้องมานี่สุกแล้วฝุ่นอยู่น้ำหมอก็มีพบกับช่องหนุ่มบุรีรัมย์สาวนครพนมครับพี่น้องมานี่ อันนี้หมกไก่สูตรโบราณพูดนะพูดตุๆเลยพี่น้องเนี่ยครับเนี่ย เนี่ย อันนี้สิหมก อันนี้สูตรสูตร อันนี้สูตรใบย่ออันนี้สูตรนี่หมกหน่อไม้ ใส่ไก่คือกันพี่น้องมา กินข้าวแลงนำกัน ข้าวเหนียว
เป็นสองสูตรสูตรใส่กะทิกับบ่ใส่กะทิเหมาะสูตรไทยกับสูตรลาว
เออนี่หน่อไม้พุ่นนะ
โอ้โหควันตัว
อืมเอาออกรถ อืม ใบย่อแหว่งขางพุ่น น้องฟิตเนสระวังนะมันร้อน นี่ใบย่อ
เออเออได้ไปฮะแหละ
นี่
เออ
อืมนี่
เอามา
มา อันนี้หน่อไม้ นี่ไก่
อ่า
มาพี่น้องมากินนำกัน มาแม่ อันนี้น้องฟังคุณ
โจะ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 
สาวนครพนมนั่งนั่นล่ะ
แต่มันค้อนพนมนางกินนั่นน่ะ
อ่ะ วิทเนสนั่งนี่แหละ
ฮ้อนมือเสร็จแล้วอีหมอ
อ่ะแม่ นี่ซ่อนแล้วก็มีปนปลาทูครับพี่น้อง มีปนปลาทู มา พบกับช่องหนุ่มวิลัมโอ้ตอนเห็ดหมกใบย่อบ่อนนี่วะ
อืมนางเสียบเลยหมกละใหม่ไหมเอ้ย
บ่ปันเลย อืม มาปนกับมีแกงหน่อไม้ ข้างบ้านเพิ่นน้ำให้
หมกละใหม่เสียบ
แล้วซิมหมกหน่อไม้ก่อน
แม่ขึ้น
โอ้ คือฮ้อนเหรอวะ
ไม่เห็น
อ่ะ นี่ คุณเอาข้วนตูๆเลยพี่น้อง อือหือ
หวาน
ครับ
กินอยู่หน้าบ้านนะคะมื้อนี้จะ สากหลังสิหกจักหน่อย <laughs> ของเล่นลูกค่ะ
เอาบอกตัวมาเหรอ
อืมครับ
โอ้พี่น้อง
อืม
เรียนบรรยากาศ
ทางถนนเขามืดอยู่ค่ะ เนี่ย มืดเพิ่นกินข้าว
ผักกับมี่นี่ครับ
เพิ่นไปนอนกันเบิดละ
หน่อไม้พร้อม นี่ แล้วก็ใบอันนี้ ใบอิหยังก็
กัดจอง
บักกันจองมีมะระ มี
มาแข้งคม
มะแข้งขมมีบักถั่วมาพี่น้องกินกับป่น
มันร้อนนะลูก มันร้อนนะ
ทำมือ
อันนั้นลาวอีหลีป่ะอันนี้แซ่บ
ทำมือทำปากเลยเนี่ย
อันนั้นเผ็ดพร้อม
ดูหมักดูเนี่ยทำ
พอดีเลยบ่แม่
แม่แม่อะไรพอดีแล้ว
อืมครับ
ของเพิ่นก็พอดีเลยบ่อ้วน
ครับนี่เลย
ลงตัวพอดี ปรุงแล้วแล้วเลย
บ่ค่อยอิ่มอยู่นะค่อยกินผลไม้หลายโพด
พ่นพี่น้องพ่นตุตุ อืม
เอาใบตองเปิดออกมาดีๆนี่
นี่
อืม
งามๆ
หากุญแจ
วันนี้ sleep again อยู่เนี่ย
ฮะ
sleep again อยู่เนี่ย
อืม
ไม่ทันเข้าไปนอน
นอนไม่หลับหรอก
เปล่าไม่ทันเข้าไปนอนขาดิ
นี่พี่น้อง หมกหน่อไม้
เอามันแซ่บดีป่ะ
ใส่ใบยอนะพี่น้อง อืม อืม
ซื้อหลายอย่างเกินซื้อแต่ส้มวันนี้หนูก็กินหมดทั้งมะม่วงทั้งสับปะรดโอ้ย
อัดคลิปอยู่จะเบาได้คำ
อันอันนี้ถุงละสิบบาท
มาพี่น้อง
กระบะ
อันนี้ก็ยี่สิบบาท
ป่นปลาทู
ลูกไหนสามลูกมั้ย
สูตรเด็ดตุ่มพี่น้องแซ่บ
ลูกใหญ่ๆ
อืม มากินข้าวนอกบ้านมาเนี่ย มา
ไม่รู้ว่าแซ่บเลยป่ะ
อืมไม่เห็น
ไม่เห็นดอกข้างข้าง
ได้ยินแต่เสียงพี่เนตนี่แหละ เออ
อืม
อร่อยใช่ไหมลูก ลูกข้าวเหนียว เออ อีสานลูกอีสานของแท้
นั่นน่ะอยากออกกล้องของเขา
ลูกพันธุ์ข้าวเหนียวของแท้เนี่ย
ครับทุกอย่างเลย
กินหน่อยกันนะ
เมนูหน่อไม้เด้อพี่น้องมื้อนี้มีทั้งแกงหน่อไม้ หมกหน่อไม้ใส่ไก่บ้าน ทั้งลาวทั้งไทย
อืม
มีเบิดทั้งป่นปลาทู มาเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้อง กินข้าวนอกบ้าน
จะแนวแซ่บๆน้ำกันน้ำกัน พี่เนตกระจกเข้าขนาดเลย มือน้อยๆค่ะหวนเนี่ย
อันนี้มันพอดีเลยหมกน้ำใหม่
เข้าได้ได้เอาเข้าบอกว่าหัน
บ่ ตกลงก่อนตกลงปาก
จกได้เอายัดใส่เลยวะ
อืม ขั้นจอง
ผู้ใดเบิ่งสูตรแล้วลองเอ็ดได้เด้อพี่น้องเด้อแซ่บแซ่บ
ตัวนี้คืออัน
หมกขายได้เลยนะหมกขายได้เลย
ถือกับตีนพอดีเลยว่ะ
หมกขายเป็นอาชีพเสริมได้เลย No
อืม นัวพี่น้องครับ
ปรุงเท่าเดียวมันเนาะจบเลย
ดม
<laughs> อีแม่ว่าสิซิมว่าสิซิมเด้อนี่
มันแซ่บเด้
ดมเอา
มันแซ่บแฮง
อืม ทำไม อืม
เอามาเปิดอีกวะหมกหนึ่งมีมีแต่ไก่
อืมอย่างนี้คุณพี่น้อง มันก็ปนปลาทูแซ่บ
รถก็เสียงดังจะหน่อยพี่น้องเอ้ย
ต้มปลาทู
ไก่
ต้มปลาทูบีบบักนาวใส่จักหน่อยมันแซ่บ
ของแท้แน่นอน อันอยู่นำใบตองหันมุกลาวค่ะ
สดฮอดป่นบ่
อืม
มันก็บ่แข็งขม
หมกแบบลาวๆพี่น้อง
อ๋อฟิตเนสโอ้กินหลายเหรอวะออกกำลังกายชั่วโมง
อืมกินพวกกุญแจ
อืม
ก็
มันกินของแพงอ่ะ
มันบ่กินมันบ่แซ่บแบบ มาพี่น้องโอ้แซ่บอีหลี ผู้ใดอยากเฮ็ดตามเบิ่ง อยู่นำคลิปเด้อ ใส่รสดีหลายๆแหน่จักหน่อย รสดีมันเหี่ย
น้อง
พี่น้อง
อืมข้าว
อืม
ขมบ่ใบยอ
อืมนี่ขมของ
หึ
อืม
โอ้ยนั่นยอมรับ แม่หนูใส่ลาบเทาเนี่ยโคตรขมเลยอะ
อร่อย
เนี่ยยายเหนือชอบเอาใส่ลาบเทาเด็ดเด็ดใส่ถึงมาแข้งเนี่ยโอ้
อร่อย
กำลังกินแซ่บๆเนี่ยเสียอารมณ์เลย แต่คนบ้านหนูชอบนะชอบเอาหมากเนี่ยไปใส่ลาบเทาเนี่ย
อร่อย อยู่กับแม่ก่อนแป๊บนึงแม่ล้างมือ
แกงขม แกงขม
จับแห้ง
พี่น้อง
ไม่อยากเศร้าเลยแต่ยามเว้นนี่ที่กินเบิดกล้องเหรอคิว
เบิ่งเนาะ อืม
No.
คุยกับยายนัทแล้วยายนัทกินข้าว หน่อไม้เบิดหน่อไม้น้อย มีแต่ไก่เยอะ
ครับพี่น้อง
กะทิแซ่บไหมเนาะ
ข้าวเบียร์กำลังแตก
อีแม่เอ็ดคือรสชาติอันเดิมบ่อันเก่าบ่
กินรสนี่ข้าวเหนียว
เออ
ตามให้ยัง
อิ่ม อิ่มมาคนละไม้มื้อนี้นะ
มีคนมากนี่เอาใส่แก้วนี่ลูก มันจะขึ้นสมอง
อืม กินน้ำมาผู้ใหญ่
มันจะขึ้นสมอง
อืมนี่ละ
ซื้อลอตเตอรี่มันบ่ มันบ่มีเลย
คือบ่ซื้อเสียบ่ซื้อแม่งเหรอ
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ คือบ่ซื้อจักเที่ย
เออ
น้องพี่น้อง มันซื้อหน่อยนะแค่ยี่สิบสามสิบใบ
ซื้อพอลุ้นพอใบสองใบ
ครับนี่พี่น้องไม่รู้นี่ ไปเบิ่งหน้าคลิปเลยพี่น้อง วิธีการเฮ็ดนั่นแหละที่หนุ่มบุรีรัมย์เฮ็ดพี่น้อง เทื่อสิห่อบ่เป็นแหน่จักหน่อย วิธีปรุงก็เบิ่งสูตรของแม่ได้แล้วก็สูตรของหนุ่มบุรีรัมย์บ่มีหยังหลาย คลิปนี้หนุ่มบุรีรัมย์อิ่มแล้วพี่น้อง อุ่นหมกทุกคน อุ่นให้มัน ไปเปื่อยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้มันก็สุกแล้วล่ะแซ่บ คลิปนี้หนุ่มบุรีรัมย์หนุ่มบุรีรัมย์เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับไปแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้หนุ่มบุรีรัมย์น้ำเด้อกับน้องฟิตเนสนี่เนาะเออ อ่าบอก เอฟ ซี หน่อยลูก บอก เอฟ ซี แล้ว อืมไปแล้วครับ